สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอไฟฉายนะครับ ของแบรนด์ LA&A นะครับ เป็นไฟฉายราคาหลักร้อยนะครับ แต่คุณภาพหลักพันนะครับนะครับ จะมานำเสนอด้วยกันทั้งหมดสามรุ่นนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นตัว L สอง นะครับนะครับ L สอง นะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ความสว่างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ลูเมนนะครับ ปรับไฟได้ห้าสเต็ปนะครับ สว่างมาก สว่าง กลาง สว่างน้อยกระพริบช้ากระพริบเร็วนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ บาท รุ่นนี้มีสวิตช์เปิดปิดอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นออกแนวซูมนะครับ เนี่ยซูมใกล้กลุ่มอ่าซูมไกลซูมใกล้นะฮะตามสะดวกเลยนะครับ body สวยงามนะฮะกระชับมือนะครับ เนี่ย ตัวนี้จะมีสายสำหรับอ่าคล้องข้อมือกันหล่นด้วยนะแถมให้นะครับ แล้วก็มีซิลยางด้านหลังนะฮะ เนี่ย งานสวยนะครับ งานสวยงามแข็งแรงนะครับ รุ่นที่สองนะครับจะเป็นรุ่น อ่า L สอง นะฮะ แปดศูนย์หนึ่งหก นะครับไฟจะมีด้วยกันทั้งหมดสามสเต็ปสว่างมากสว่างน้อยกระพริบนะครับแล้วก็ความสว่างอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ลูเมนนะครับราคาก็ สี่ร้อยสี่สิบ บาท ตัวนี้ตัวนี้ก็ออกแบบลักษณะแนวซูมเหมือนกันนะครับสวิตช์เปิดปิดอยู่ด้านด้านข้างนะฮะตัวนี้ครับ เนี่ยออกแนวซูมนะครับ body สวยงามนะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็จะมีซิลยางเหมือนกันนะครับเนี่ยซิลยางเขานะ รุ่นที่สามนะครับจะเป็นรุ่น L สอง นะฮะอันนี้เป็นน้องเล็กนะฮะตัวเล็กสุดนะครับ L สอง แปดศูนย์สองห้า นะครับ ไฟจะปรับได้ห้าสเต็ปสว่างมาก กลางน้อยกระพริบช้ากระพริบเร็วนะครับความสว่างอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ลูเมนนะครับราคาก็ สี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ออกแนวซูมเหมือนกันนะครับเนี่ยซูมใกล้ซูมไกลนะครับ body สวยงามเห็นไหมฮะ เล็กกระทัดรัดนะครับเนี่ย พกพาสะดวกนะครับ รุ่นนี้จะมีคลิปนะฮะสำหรับเหน็บพวกเข็มขัดหรือก็กระเป๋านะ กระเป๋าเสื้อก็ได้นะครับ ตัวนี้จะมีซิลยางเหมือนกันนะครับเนี่ยด้านหลังนี่มีซิลยางนะแต่ปิดสวิตช์เปิดปิดเนี่ยอยู่ด้านหลังนะฮะเนี่ย สวิตช์เปิดปิดนะครับ สวยงามนะ เล็กเล็กสุดนะเล็กเล็กจิ๋วนะตัวนี้ครับเล็กสุด body สวยงามนะครับ ของแถมก็จะมีนะครับ ฐานชาร์จนะครับทั้งสามตัวนี้จะมีฐานชาร์จ แล้วก็แท่นชาร์จแล้วก็กล่องเก็บอย่างดีเลยนะครับ นะ ฐานก็จะเป็นฐานอย่างดีเลยนะครับ เป็นฐานลิเธียมนะฮะนะ กำลังเขากำลังฐานเนี่ยกำลังเขาก็อยู่ที่ อ่า สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ คุณสมบัติของเขานะฮะ ของไฟฉายชุดนี้นะครับ ชาร์จแบต ได้เต็มที่นะฮะมันจะจะอึดมากเลยนะแบตเตอรี่เขานะฐานนี้จะอึดมาก แต่แบบถ้าใช้แบบโหมดไฟสว่างมากๆเนี่ยจะอยู่ได้ถึงสองสามถึงสี่ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้า สว่างแบบแบบโหมดประหยัดเนี่ยสว่างน้อยๆเนี่ย ใช้ได้ประมาณแปดถึงสิบชั่วโมงเลยนะครับนะครับ เดี๋ยว ต่อไปก็รับรับชมคลิปนะฮะคลิปทดสอบความสว่างของไฟฉายสามตัวนี้นะฮะดูที่คลิปด้านหลัง ได้เลยนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวทางร้านจะทดสอบความสว่างของไฟฉาย L สอง แต่ละรุ่นนะครับตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ L สอง นะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง นะครับ เนี่ยนี่สว่างมากนะครับ ตัวนี้จะออกแนวซูมนะเนี่ย นี่แบบกว้างนะฮะนี่แบบซูมนะครับ ซูมก็ได้ระยะได้หลายร้อยเมตรนะครับนะฮะ แสงแสงก็จะสว่างมากเห็นไหมครับ นี่นะ L สอง ตัวนี้จะมีไฟอยู่อ่าทั้งหมดห้าสเต็ปนะครับสว่างมาก แล้วก็สว่างกลางสว่างน้อยกระพริบช้ากระพริบเร็วนะครับ นี่สว่างกลางนะครับ นี่สว่างน้อยนะครับ อันนี้กระพริบเร็วนะฮะ กระพริบช้านะครับ เนี่ยสว่างมากนะสว่างนะ สว่างแจ้งเลยนะครับนะ ถ้าซูมก็ได้เป็นหลายร้อยเมตรนะครับถ้าแบบซูมนะครับ นี่ครับ ตัวที่สองนะครับ เป็นรุ่นนะฮะ อ่า อันนี้จะเป็นรุ่นอ่า L สอง แปดศูนย์หนึ่งหกนะครับ ตัวนี้จะเป็นแนวซูมเหมือนกันนะครับ เนี่ย อันนี้จะมีทั้งหมดสามสเต็ปนะครับ สว่างมากแล้วก็สว่างน้อยแล้วก็กระพริบนะครับ เนี่ย ถ้าซูมก็ซูมไกลก็ได้หลายร้อยเมตรนะครับเนี่ยซูมนะ อันนี้ปรับแบบกว้างนะครับแนวกว้าง แนวซูมแนวกว้างนะครับสว่างครับ สว่างมากเลยนะครับ ปรับไฟก็จะมีเนี่ยนี่สว่างน้อยนะครับ อันนี้กระพริบนะครับ นี่สว่างมากนะครับ เนี่ย นี่ครับสว่างมากเลยนะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นที่สองนะครับ รุ่นที่สามนะก็จะเป็น L สอง นะครับ ตัวเล็กนะครับ L สอง แปดศูนย์สองห้า นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวซูมเหมือนกันนะครับ เนี่ยซูมไกลก็ ซูมทีก็ได้หลายร้อยเมตรนะครับถ้าซูมนะครับอันนี้แบบอ่าแบบไฟกว้างนะครับเราปรับได้นะแบบกว้างหรือแบบซูมก็ได้นะครับนี่แบบกว้างนี่แบบซูมไกลนะครับ ตัวเล็กนี่ตัวตัวเล็กนะครับ ไฟจะมีด้วยกันห้าสเต็ปนะครับตัวนี้ครับ หนึ่ง สว่างอ่ากลางนะครับ สว่างน้อยนะครับ กระพริบอ่าเร็วนะ กระพริบช้านะครับ แล้วก็สว่างมากนะครับ สว่างแจ้งเลยนะครับ